บ้าไปกินน้ำอ่ะ
สบายดี อ่าเจ้า
สบายดีป้าลุง สบายดีจ้า
จ้า
เอามาผีก่อน
มองผัดหันมา อาหารแรงพี่น้องจุ เพาะ
สบายดี
ไปซื้อบ่เฮ็ดนี่
หนึ่งป่ะ
จะ
คุณจะข้าวเย็นบ่นี่
อืม
พี่ได้ข้าวเย็นมาเลย
อ้าโตแต่หากินหมดกูนี่กะ
ยัน ยันบ่พอกิน
จะได้จูนี่ออกมาจะชวนมากินบ่
อยาก เออยันมาออกมาผัดหิวเนาะพอดีทางเห็ดกินแล้ว ให้ออนเห็ดเลย
ขี้เดียดนะ
ชิน
ซอยหน่อยแล้ว
เออให้พอชินซอยให้แล้วก็
ก้อยเอาบ่
แล้วเทไปมามันจะเห็ดแล้ว
มักนาวก็มีเลยที่ให้โรยเจ้าหาย่านบ่มีมักนาวเฮ้ย
กันก้อยนะ ซอยน้อยๆบ่
อืม
แล้วแต่อยากเฮ็ดให้
จำรถมันจึงตอนไงมันจึงกันช่วยไว้
หมออืมหมอเผาไปหางัวหากล้วยหมอแล้วจังจัง
เออโทษโทษค่ะ
คันคันก้อยมันสิ
ซอยให้อย่างเดียวล่ะสิเฮ็ดเอง
โดย
เฮ้ยมันเหลื่อมทางนั้นเจ้าไปนั่งทางนั้นไปยัง ตอบเสียงแดด
น่ะมาหูให้บัวมานะ
ตามหน่อยหนึ่ง หาสิบพันเฮ็ดก่อลุงมันอยากรู้สึกมา
กินเสร็จได้ไหม
เอียงเฮ้ย
ไปหาเห็ดก่อเลยจะบ่ได้
เอียง มียังมีแต่กบนะ เอาปลามือให้แม่ใหญ่อ้วนก็บ่พอซะ ตัวตะลานซาว
เราไปใช้
จักไปสวนไปเซิน
เราไปใช้ อยู่ใช้ชวนเรา
จัก
แค่นั้นบ่
อือแถวนั้นแหละว่าซั่น มาก็เห่าเขาก็ย้านเขาก็ลิ้วมา
อย่าเห็นไปจ้ะ
เห็นแต่ลานละ
โอ้ย
มาก่อนมีดนะ
ผมอยู่ใช้ก็บ่ได้
นั่งอยู่บ่ห้ามก็นั่งลงลูก
ปลานิ่นได้สปีงเอาบ่
อือ
ข้าวเอาเนาะ
ปิ้งกับต้มจำแจ่วฮะ
ซอยสักกันโลด
ไปนี่เท่าไหร่
อืม
จัดไป
บ้านนี่มันบ่ได้หรอวะปลาสะเพียนน่ะ
ได้หลายตัวตัว
บ่บ่น้อยบ่ได้บ้าง
ผู้ใดมักหลายนะ
ยังได้สองตัว จะเปลี่ยน แค่นั้นมีแต่ปลานิล
บ่
ปิ้งตัวหนึ่งปิ้งให้หมดครับ
ปิ้งบักฮำนี่มันยันบักฮำอยาก
สองตัวก็เบื่อคนละตัว
ไปมึงกินอยู่ปิ้งปลาดิน้อย
บอมบนยิง
บ่กินใส่หัวลึกๆอืม
โอ้กินปิ้งเดียว
อืม
ผัก ผักบัวใหญ่บ่ของเขาซื้อมา
บ้าเจนเจน
เอาก่อน เอาก่อนไหม เอาก่อน
ไปไป
เอาก่อน โอ้โหนะฮะ
อย่าเฮ็ด ก่อน
อุ้ย
กัดมันโลด มันดื้อนะ ห้ามพักกล้องห้ามตัดออกนะสันปลาลุงว่ะ เอาบนโลดตัวเพิ่นให้เพิ่นสักว่าซั่นอยากเบิ่ง อยากเบิ่งทุกมุมว่าซั่น ตอนมันหูกับตอนมันดื้อเป็นจั่งใด มันก็ดื้ออีหลีแล้วพี่น้องเอ้ยพวกเนี้ยเกล็ดปลาก็ติดหัวเพิ่น เอาให้คนหนึ่งกว่า
โอ้ยเด็กสิติดเติม
เอามือตักนี่ได้เปื้อนบ่ ร้อยมาซ่อมนอกให้แม่นี่นะลูก โอ้
ใช่บ่เนี่ย
บ่ได้ ใส่แต่ตัวมีผา
อืมปลาเด็กกันคือมาดำแต่
มันบ่เป็น
จางมันเป็นเรื่อง
มันเน่าบ่กับมันจางนะ เหม็นบ่ นั่งลงนี่บ่ได้แล้วเนาะมันสิทาคา
พอดีเจ็ดมันเป็นพัน
อืม สิ ซอยอยู่นอกก็ได้ซอยอยู่นอกก็ได้ติเฮ้ย
เอาปลามันก่อนไหม เอาปลามันก่อน
ทางหน้าร้าน
เอาปลามันก่อน
เออมันก็อันนั้นแหละ
เนาะ มัน
เอาก่อน
มันก็ห่มอยู่เด้ สิยั่วบักน้อยออกนอก
เบิ่งเบิ่งเบิ่งเอาก่อนไหม
เจ้าอย่าอัน ตัวสิปิ้งน่ะอย่าเซาะเด้อเฮ้ย
เอาก่อนนี่
อืม
มันจะสิ
เอาแล้วนี่ นี่
ของไผ
เอาก่อนของไผ ของไผว่าก่อน
ของไผ แหม
ว่าก่อน
ของไผ
หืม
บ่เป็น <laughs> มั่ว
ของปฏิ ของปฏิบ่ โอ้ไผสิเฮ็ดให้กินน่ะ ฮะ
เทวดาน้อย แม่นบ่ เทวดาน้อยบ่
มาหน่อยที่
บ้ากินดู บ้ากินอะไร
ปลาจินบ่ หึ
ก็อยู่มันว่าปลาซินบ่แม่น
บ่เย็น
ซอยอยู่นอกเลยพี่น้องมัน
น้องเขาก็จับมีดมาให้
เออไปโลดสามแล้วจากก่อนมา
ก่อนก่อน อย่าจับมันคาว ว้า
ไปเฮ้ยพี่อย่ามาห่มพี่ตี
เดี๋ยวเดี๋ยว ปิดน้ำก่อนปิดน้ำก่อนใส่ขี้ยังล่างไหม มาหน่อยเล่น
เออบ่ได้ยินบ่ ไป
ปลาตะเพียนนี่เอาอยู่บ่ขี้มัน
เอา
มันคมเลย
บ่
ทิ่มเนาะ เอาแต่ปลานี่
เนี่ยนี่ก่อนไม่ได้จังที่ใส่ถ้วยนะใส่ถ้วยนะ
ใส่ถ้วยก็ต้องแบ่งเนาะ มันครับโอ้ยมันก็บ่เป็นตาเอาแล้วมีแต่ขี้ดินเฮ้ย
อืมไปได้จังทิมเอา ใส่ถ้วยไว้ทิมทางไหน
โอ้ บ่แม่นขี้ดินดอกหัวอาหารเนาะ
อืมหัวอาหารมันเป็นขี้ดิน
อืมหัวอาหาร
จ้อยเนี่ยจังล่างใหม่บ่
โอ้โหย สิบ่ไหวนี่แหละจ้ะ จะว่าเห็นบ่จ้ะ บ่แล้วล่างจะก็เลยให้มันเปื้อนให้
ก็เห็นนั่นแหละสิบ่เห็นหยังไดของคนอยู่ในกล้อง
ใส่ลูก
บ่บายเด้อลูกมาได้จังกิน
มันเปื้อนโอ้ย ก่อน หยุด ไปให้มินพู เงียบ
แพงแพงแพง
เงียบเงียบเงียบ
นี่มันสิทางตานี่เพิ่นหายแล้วแหละ ร้อยมึงเอาอะไรกับแจรถแม่มึงน่ะร้อย แจในรถเอาไหนบ่
ตัวนี้ขี้ปลาตะเพียนคือปลาอยากได้
นั่งเบิ่งอยู่ดิ อย่าเฮ็ดอย่าเฮ็ด โอ้ยมันจะไปยังมีแต่คืออาหาร
อืม
อยู่ไส
ทางยัง
เออพวกบดพอ
อย่าเฮ็ดก่อนอย่าเฮ็ดอย่าเฮ็ด
เอากระซ้ำผู้ประเด็นหิดินทรายผู้ป้าบังคับนะ ไว้ตาขี้ดินทรายใส่ปลูกไป ถิมหอดกระซ้ำบัด โดยเล่นรถอ่าบ่วงใหม่บ่เฮ้ย มันเอาไปนะ ถิ่มปึงละ
อืมก็เอามาแต่ใน
โอ้ลองเพลงเซย อืม อุ้ยไข่บ่เคยไปนิน
ขี้ มีแต่ขี้ อย่าเฮ็ดอย่าเฮ็ดก่อนอย่าเฮ็ด ก่อน
ให้มันมาเอาคืนติ ดื้อดื้อพี่น้อง สามมินิยังกระทอ โอ้ยทางตากุนนะ <laughs> เว้ย วะ
โอ้ยนี่ก็เว้าแต่ในเก่า
<laughs> อี เรากำลังหาบันเทิงศิลป์อยู่ตอนนี้
ลอยไปเอากระมังมาให้ได้ลอย ลอย เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวสิหั่นปลาใส่นี่
เอาเอา
เออ
ไปยังหายร้านไปอ่านเลย
เอา บ่เห็นเลย
ได้จ้างได้เจิงเพื่อนแหละ
ไปบ่ มันยากนะ
พาน้องมาเล่นพี่ ให้เอาน้องก็บ่ได้ได้อีลอยนะบ่ได้ละอย่างนั้นอย่างนี้อย่างมากอกนี่แหละ
จะขออยากอะไรจะขอหาของจะซื้อให้
อยากคู่ต้นโอ้ยแม่ก็ตีแม่เมื่อแล้ว
โอ้ย
พาอยู่ๆไปหาแม่
อือ เออแม่บ่ได้เฮ็ดหยังผิด ไปก็ต้องมาให้ลูกมา ให้ลูกมาอีกได้
โอ้จะอิหยังขี่มันก็บ่เป็นตากิน
ทิมโอ้ยจะเอาได้ขี่ปลาตัวนั้นน่ะ
มันก็ต้นนั้นนะปลานิล
นี่รอดพอนะ
ก่อน อย่ามาไกลยังว่า
ของเอื้อยก็บ่
เปลี่ยนพี่น้องเอ้ย น้องสลาเฮ็ดบาด
มาพี่น้ำแน่ร้อย
A B C D E F G H I J K L M N O P
กินเร็วๆไปลูกไป
Q U V W X Y Z โอ้โหเป็นใจขี้เกียจแทะขีดมันนะ
มามามา กินบ่
กินน้ำมัน
เลย
โอ้ย
เพื่อจะกินจำปาขากันเนาะ เฮ้ยลูกกินเนี่ย
กินบอกบ้ากินเดินบอกไปนบอกบ้า
ฮะ กินบ่
อืม
กินตัวไหน
โอ้ย
ดูดูดู
เดี๋ยวโอ้ยโอ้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 ยกันไม่กันนั่น
ฮะฮะ
บอกบ้ากิน
ดูดู
จะบ้ากินบ้า
มาทำกินตัวไหน
โอ้ย
โอ้ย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  ลงมาได้เลยได้
นี่อย่างมันอะไร
ได้ลงไป ร้อยมันก็มาตั้งไม่กูนางใหม่ก็ร้อยมึงได้ดิร้อย ร้อยป้าตังไม่ใหม่ๆเนี่ย
โอ้ยนั่งรถนั่งรถ อย่าให้อย่าให้
แทงตาแล้ว อย่าจับด้วยอย่าจับด้วยเอ๊ะเอ๊ะเอ๊ะ มันเข้ามันเข้า มันเข้ามันเข้า อย่าบายอย่าบาย ผมไปนั่งเล่นน้ำกันมินนะ เร็วเร็วเร็ว
มาพี่ลามาพี่ มาหาพ่อพี่เร็ว
ไปบริมากัดหน่อยทางนั้นนะ
มามานั่งตักพ่อนี่มา
เฮ้ย
เอา เอา หมอย่านหมอระแวงอ่ะลงไป
เนี่ยลูกเนี่ย
แซ่บแน่นอนพี่น้องเอ้ย
ร้อยตั้งให้แม่เนี่ย
สารพัด
น้อยมึงเนี่ยนี่
สารพัดเลย
ไม่เลย
ป่วนขนาดเลยนะ บานนี้สิไปสิไปเอาตังค์แล้วบาน
ทุกพันปอกเลยนี่ เฮ้ย
โอ้ยไปสิพันยังเอาแต่ฉีดมันนะไปสิไป
ไปแล้วติ
เออไปสิไปหั่นปองมันสิกินได้เพราะมันสิขับคอ ก้างมันตัวใหญ่แล้วมันก็แข็งหรอวะ
น้องเอาไปให้หน่อยเด้อ
โอ้ยขอบใจเนอะ
ใครแล้วสิให้ โอ้ยมันหนีบมือมันหนีบมือ
พอแล้วชิ้น
ลาเลยเด้อพี่น้องขอบคุณขอบคุณทุกคนที่ติดตามรับชม พบกันใหม่คลิปหน้าสบายดี